ซีรีส์คำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับ เรามีซีรีส์คำนวณบำนาญกันเยอะแล้วนะครับ คราวนี้มาถึงรอบที่จะคำนวณบำเหน็จชราภาพแล้วล่ะ ว่าคุณจะได้รับบำเหน็จชราภาพนะครับ พร้อมผลตอบแทนนะที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยในแต่ละปีเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็คิดอย่างไรกระบวนการคิดแบบไหนนะครับ ดูให้จบฟังให้จบนะครับ ให้จบคลิปเลย ในตัวอย่าง topic นี้นะครับ ผมขอนำเอาเงินบำเหน็จชราภาพของตัวผมเองนะครับ จากข้อมูลจริงเลยนะครับ มาให้ดู เงินบำเหน็จชราภาพ 80,295 บาท คำนวณผลตอบแทนนะครับ เราไปยื่นขอรับบำเหน็จจะได้กี่บาทนะครับ รวมผลตอบแทนของประกันสังคมด้วยนะครับ จะได้เท่าไหร่นะคำนวณให้ดู ก่อนอื่นต้องรับรู้รับทราบก่อนว่าเวลาประกันสังคมหักเรา 5% เนี่ยนะครับเขาเอาไปเข้า เงินสงเคราะห์ กรณีชราภาพนะครับ 3% นะก็คือสมมตินะคุณเสีย 750 บาทนะครับ 450 เนี่ย หรือ 3% เนี่ยจะเอาไปเข้ากรณีชราภาพ เพราะนั้นมันไม่ได้เอาเข้าทั้งก้อนนะ มันเอาเข้าเฉพาะ 450 บาทนะครับ หรือ 3% ของใน 5% เท่านั้นเองนะครับ วิธีการดูว่านะครับคุณได้รับบำเหน็จนะหรือบำเหน็จที่คุณสมทบเข้าไปเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะครับ คุณสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ sso.go.th นะครับ แล้วก็กรอกใส่ข้อมูลรายละเอียดเข้าไปเพื่อเข้าไปในข้อมูลทั่วไป เข้าไปที่การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 33 นะครับ มันจะมีบอกนะ แล้วก็มีผลรวมด้วยว่าผู้ประกันตนสมทบเองเท่าไหร่นายจ้างสมทบเท่าไหร่ในแต่ละปีนะครับ และยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ นี่คือยอดรวมนะครับ เงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 3339 ของผม แต่ไม่ใช่ยอดรวมที่ผมจะต้องได้นะ ถ้าผมไปขอรับกรณีชราภาพขอรับ เงินบำเหน็จชราภาพนะครับ ผมจะต้องได้รับ ดอกผล ด้วยนะครับ ที่ประกันสังคมนำไปลงทุนเนี่ยนะจะต้องได้รับด้วย ซึ่งไอ้ดอกผลนั้นแหละนะครับ มันจะ อยู่ในสไลด์นี้เดี๋ยวให้ดูดอกผลก่อนนะ นี่คือดอกผลนะครับ อัตราผลประโยชน์ตอบแทนกรณีบำเหน็จชราภาพมาตรา 3339 ในปีต่างๆนะครับ ปี 42 2.4 ปี 43 3.7 ปี 44 4.2 ปี 45 4.3 นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการคำนวณ ถามว่าเอาข้อมูลตัวนี้มาจากไหนถูกหรือเปล่าเมคขึ้นมาเหรอ ไม่ใช่ครับ ข้อมูลตัวนี้มันมาจากประกาศของสำนักงานประกันสังคมกำหนดอัตราผลประโยชน์ตอบแทนนะครับ เงินบำเหน็จชราภาพประจำปี 2542 นั่นเองนะครับ ตัวเนี้ย ตัวประกาศตัวนี้แหละเป็นตัวที่ผมนำไปคำนวณนะครับว่าได้เท่าไหร่เห็นไหมเขาจะมีประกาศอยู่ ซึ่ง เขาจะประกาศนะครับ อย่างเช่นปี 63 เนี่ยปี 43 จะประกาศของปี 42 นะครับว่า ปี 42 ดำเนิน ผลการดำเนินงานมาเนี่ยนะครับได้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะเขาจะประกาศปี 42 นะครับ แล้วคำนวณยังไงนะคำนวณให้ดูนะครับ วิธีการคำนวณผลประโยชน์ตอบแทนบำเหน็จชราภาพนะครับคำนวณให้ดูเลยผมเอาตารางแรกนะครับที่เห็นเนี่ยนะว่าผมส่งในแต่ละปีมาเท่าไหร่เนี่ยนะครับเอามาใส่ตัวนี้ นะผมตัดที่ 65 แล้วกันนะครับ เพราะปี 66 ยังไม่รู้อัตราดอกเบี้ยนะครับ เพราะนั้นผมก็ตัด ช่วงปี 65 แล้วกัน นะตัดปี 65 โอเควิธีการคำนวณผลประโยชน์นะครับปี 56 นะครับ ปี 56 ผมเพิ่งเริ่มเข้า ประกันสังคมแล้วก็ส่งประกันสังคมมาเงินสมทบนะครับ 3,960 3,960 มาจากทั้งส่วนของนายจ้างแล้วก็ส่วนของ ลูกจ้างหรือเราสมทบเองนะครับส่วนของเราแล้วก็ส่วนของนายจ้าง รวมกันและ 3,960 บาทนะครับสะสม 3,960 บาท ในปี 56 อัตราผลประโยชน์ตอบแทนอยู่ 4.2527% นะครับเพราะนั้นเอา 3,950 บาทคูณ 4.27% เท่ากับผลตอบแทนในปีนี้ได้169 บาท 0.09 สตางค์นะครับ ปี 57 เงินสมทบปี 57 ผมสมทบ 3,540 นะรวมของผมแล้วก็นายจ้างแล้วนะครับ และสะสมนะยึดยอดสะสมจากของเดิมในปี 56 นะครับบวก กันเนี่ยสองตัวนี้บวกกันได้ 7,500 นะครับ 7,500 บาทในปี 57 อัตราผลตอบแทนนะครับอัตราผลประโยชน์ 3.66% เอา 7,500 คูณ 3.66% เท่ากับผลประโยชน์ตอบแทนในปี 57 ได้274 บาท 50 สตางค์ ปี 58 นะครับผมสมทบ 9,900 นะครับสมทบ 9,900 สะสมรวม 17,400 นะครับเอา 9,900 บวก 7,500 นะครับ เงินอัตราผลตอบแทนนะครับ 3.21% นะครับ 17,400 คูณ 3.21% เท่ากับผลตอบแทน558 บาท 54 สตางค์ ปี 59 นะครับ เงินสมทบ 1,800 บาทนะครับสะสมรวม 28,200 บาทนะครับ ผลประโยชน์ตอบแทน 3.65% ในปี 59 28,200 บาทคูณ 3.65% เท่ากับผล ประโยชน์ตอบแทน 1,029 บาท 30 สตางค์ ปี 60 นะครับเงินสมทบ 1,800 บาทสะสมรวม 39,000 บาท ผลประโยชน์ตอบแทน 3.61% นะครับ 39,000 คูณ 3.61% เท่ากับปี 60 ได้ผลประโยชน์ 1,407 บาท 90 สตางค์ ปี 61 นะครับ เงินสมทบ 1,800 บาท สะสม 49,800 49,800 คูณอัตราผลตอบแทน 3.16% นะครับ เท่ากับผลประโยชน์ตอบแทน 1,573 บาท 68 สตางค์ ปี 62 เงินสมทบ 9,000 บาท สะสมนะครับ 58,800 บาท 58,800 คูณผลประโยชน์ตอบแทน 4.25% เท่ากับ 2,499 บาท ปี 63 เงินสมทบ 7,560 บาท สะสมรวม 66,360 บาท เงินสมทบสะสมนะครับ คูณอัตราผลตอบแทน 2.75% นะครับ เท่ากับได้ผลประโยชน์ตอบแทน 1,824 บาท 9 สตางค์นะครับ ปี 67 64 นะครับ ผล เงินสมทบ 6,562 บาท 50 สตางค์ช่วงนี้ มีช่วงโควิดอยู่นะครับ เงินสะสมรวม 72,922 บาท 50 สตางค์ คูณผลตอบแทน 3.83% นะครับ เท่ากับผลประโยชน์ตอบแทน 2,792 บาท 93 สตางค์ ปี 65 นะครับ เงินสมทบ 7,372 บาท 50 สตางค์ สะสม 80,295 บาท นะครับ สะสมรวม คูณ ผลประโยชน์ตอบแทน 3.46% นะครับ ได้ผลประโยชน์ตอบแทน 2,778 บาท 21 สตางค์นี่ นะครับ ผลรวมผลประโยชน์ตอบแทนที่คุณได้รับนะครับ 14,908 บาท 0.05 สตางค์ จะเห็นว่าผลประโยชน์ตอบแทนบางปีนะครับก็ได้น้อยเพราะมันขึ้นอยู่กับอัตรานะครับผลประโยชน์ตอบแทนนั่นเองอัตราเปอร์เซ็นต์น่ะว่าไปลงทุนได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยแต่มันจะสะสมรวม พอได้คำนวณตรงนี้แล้วปุ๊บมันก็ต้องไปบวกกันนะบำเหน็จที่คุณ สะสมมานะทั้งของคุณเองของนายจ้าง ต้องบวกกับผลประโยชน์ตอบแทนเท่ากับเงินที่คุณจะได้รับนะครับบำเหน็จรวมสุทธิ 95,203 บาทนะครับได้รับไปเลยเต็มๆนะครับได้รับไปเลยเต็มๆบางท่านอาจจะงงนะผมพยายามพูดช้าๆแล้วก็ค่อยๆไล่ทีละคอละ ค่อยๆไล่ทีละโลนะครับค่อยๆไล่ทีละแถวเนี่ย เพื่อให้เข้าใจนะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายแล้วก็อัตรา ผลตอบแทนเนี่ยผมก็พูดแล้วว่าในสไลด์ก่อนหน้านี้มันมาจากตรงไหนมันมาจากที่ไหนเพราะนั้นทุกอย่างที่คำนวณมามีที่มาที่ไปนะครับไม่ใช่ เองหรือคิดนึกเอง เพราะนั้นซีรีส์เนี้ยผมจะพยายามยกตัวอย่างตัวเลขเงินสมทบนะครับหลากหลายมาและถ้าใครอยากให้คำนวณบำเหน็จให้นะครับโปรด แจ้งเงินสมทบนะว่าแต่ละปีเนี่ยเงินสมทบรวมนะครับให้ดูตรงนี้ เงินสมทบรวมนะครับในแต่ละปีปี56 57คุณส่งมาเท่าไหร่คุณเข้าไปดูนะครับแล้วก็แจ้งมานะครับเรียงมาเลยและผมจะมาคำนวณให้เลยนะครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมมาคำนวณให้เลยว่าคุณจะได้รับบำเหน็จเท่าไหร่เมื่อคุณยื่นรับ บำเหน็จชราภาพอันนี้เฉพาะบำเหน็จชราภาพนะถ้าคุณได้เป็นกรณีบำนาญเนี่ยมันจะไม่ได้คิดแบบนี้นะครับอันนี้คือกรณีบำเหน็จชราภาพ ซึ่งแน่นอนว่าเงินสมทบที่ผมสมทบไปเนี่ยทำไมมันไม่เท่ากันเพราะว่าแต่ละปีผมมีการเข้าออกงาน นะครับผมมีการเว้นว่างนะครับงานอยู่หรือไม่ได้ทำงานมันก็ได้ไม่เท่ากัน นะได้ไม่เท่ากันในแต่ละปีนะครับบาง ช่วงมีโควิดเห็นไหมบางช่วงมีโควิดมันก็ลดเงินสมทบนะครับ เพื่อช่วยผู้ประกันตนพอลดเงินสมทบเนี่ย มันก็เงินสมทบในนี้มันก็ลดไปด้วยนะครับตามสเต็ปนั่นแหละนะ พอลดเงินสมทบในนี้ก็ลดไปด้วย นะเป็นธรรมดานะครับ เพราะนั้นคำนวณได้ง่ายๆนะครับคุณเองก็สามารถคำนวณได้นะครับแต่ถ้าคำนวณไม่เป็นให้ผมช่วยคำนวณให้ก็ได้นะซีรีส์นี้ เปิดใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะพยายามคุยกันเรื่องซีรีส์นี้บ่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามยกตัวอย่างอันนี้ คลิปแรกเนี่ยผมก็ยกตัวอย่างของผม นะบำเหน็จของผมที่ผมเก็บมาแต่คลิปต่อไปนะครับผมก็จะยกตัวอย่างสมมุติตัวเลขมาแต่หลักการเหมือนเดิมนะครับ ขอขอบคุณนะข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมข้อมูลสูตรคำนวณต่างๆนะครับก็อ้างอิงจากสำนักงานประกันสังคมสามารถเช็คสิทธิ์ได้ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์ประกันสังคม @SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทั้งหน้าจอนี้เลยเพื่อเช็คเงินสมทบชราภาพเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติปิดโรงพยาบาลแจ้งปิดโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับการสมัครเป็นผู้ประกันตนนะมาตรา 33 มาตรา 39 มาตรา 40 นะครับ เข้าไปดูในนี้ก็ได้นะครับ ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับว่าดีไม่ดีอย่างไรคอมเมนต์มาได้เลย